สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่ 3 เด้อครับผม มื้อนี้ครับผมกะพา FC ทางช่องเนาะครับ มาเปลี่ยนวิวธรรมชาติอยู่หนองเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับ บรรยากาศประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ครับ ฟ้าครึ้มมาแล้ว ปกติทันได้หนาวนี่ แดดยังจ้าอยู่เด้อครับผม นี่แหละครับ คลิปนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลขพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีครับผม เป็นเลขไม่มาด้วยกัน แต่มาตัวหนึ่ง นี่แหละครับ สองตัวมาหนึ่งตัว งวดว่างหั้นเซียนทั้งสองท่านเนาะครับ เพิ่นกะเข้าเทิงบนเทิงล่างเลยครับท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขไม่มาด้วยกันแต่มาตัวหนึ่ง คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับ มาอัดวิวอยู่หนองเหมือนเดิม ฟ้าครึ้มขนาด ลมเย็นๆ หนาวแน่แหละครับผม บรรยากาศอุณหภูมิลดลง เป็นใดแน่นอนครับผม สองคลิปแรกที่ผมลงอยู่เถียงนาครับ เป็นตาน่าสนใจบ่ครับผม ซึ่ง FC สารคามเพิ่นก็เข้ามาก่อน แล้วก็แม่ FC ใจดีเพิ่นก็มาใหม่ นี่แหละครับ ฝากติดตามแนวทางตัวเลขให้แน่เด้อครับผม ผมก็สิตั้งใจปรับปรุงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้ FC ทุกท่านเนาะครับ ผิดพลาดหม่องใดกะบอกสอนติเตือนได้เด้อครับผม เดี๋ยวสิแก้ไขให้ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่หนองครับ นี่ก็เป็นหนองน้ำ ผมก็มาถ่ายให้ FC อยู่ตลอดเด้อครับผม นี่แหละครับ ชื่อว่าหนองยางครับ นี่แหละครับ ทางนี้จะเป็นหม่องให้คนตึกปลา ทางหลังอู๋นำไชยก็สิเป็นหม่องน้ำใช้ นี่นะครับ น้ำเยอะครับปีนี้ น้ำบ่ลดจักเทื่อเลยครับ ตั้งแต่ฝนตกมาเข้าหน้าฝนจนว่าฮอดหน้าหนาวนี่ น้ำยังนิ่งเหมือนเดิม นี่แหละครับ วิวฟ้าครึมๆเหมือนเดิม คลิปนี้พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีเพิ่นกะสูตรเหมือนเดิมครับ เอาอยู่มาหลายงวดคักแล้วเด้อครับท่านผู้ชม ผมก็เอาแต่งวดเก่ามาเทียบงวดใหม่ให้ตลอดครับ นี่แหละครับ รอลุ้นกันไปยาวๆ มีเข้ามีหลุด แต่ว่าของเพิ่นทันได้หลุดจักเทื่อครับ เอาอยู่มาตลอดแล้วก็มาด้วย นี่แหละครับ เลขไม่มาด้วยกัน แต่มาตัวหนึ่ง นี่แหละครับ FC ทางช่องที่ติดตามพ่อทั้งสองท่านอยู่นี่เนาะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังนำกันได้ด่วนๆเลยเด้อครับผม นี่แหละครับ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้อู๋นำไชยแน่เด้อครับผม นี่แหละครับ หนาวแล้ว อยู่ทางบ้าน FC เป็นใดแน่ครับ ข้าวเหลืองๆ หนาวกันหรือยังครับ อยู่นี่อุณหภูมิลดลง ยามมื้อเช้าบ่ 19 องศาก็ 20 นี่แหละครับ บ่เกินนี้ ทันได้หนาวเต็มตัว ถ้าหนาวเต็มตัวก็ 17 18 ลงไป หนาวสุดๆ ก็คือ 12 ประมาณนี้ครับ หนาวที่สุดเลยครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันไปยาวๆ เด้อครับท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพก่อนลงมาบ้านปีใหม่ นี่แหละครับ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพ ถ้าผู้ใดปรับบ่ทันอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้ได้ ฝนตกช่วงนี้บ่ควรไปตากฝนเด้อครับ ถ้าไปตากนี่ก็คือเป็นไข้เป็นหวัดทันที นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ผมก็เอาแนบไว้ใส่กันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มีงวดเก่ากับงวดใหม่ครับ นี่คืองวดเก่าครับผม ที่อู๋นำชัยวงไว้ วันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ครับ เลขไม่มาด้วยกัน พ่อบางพลีให้ 6446 บ่มาครับผม เป็นบนล่างครับ เลขก็ออก 45 ครับผม นี่ครับ เข้า 4 ตรงๆ ส่วนพ่อนนทบุรีครับผม 6776 ครับ เข้าล่าง 7 ตรงๆ นี่แหละครับ FC ทางช่องบ่ควรพลาดครับ สามารถเอาไปเป็นเลขวิ่ง ลดต้นทุนได้ดีครับผม นี่แหละครับ เป็นแนวทางลดต้นทุนกับเพิ่มต้นทุนให้ FC ได้พร้อม ทั้งสองสำนักนี้ เลขดับสองสำนัก คือเลขบ่มานำกัน คู่นี้บ่มา แต่ว่ามาตัวหนึ่ง เอา รอติดตามไปนำกันยาวๆ ครับ ให้กำลังแรงใจผมไปเรื่อยๆ ผมกะสิพยายามลงแนวทางตัวเลขให้ FC ไปทุกๆ วันเด้อครับผม นี่แหละครับ เอา ลองเบิ่งครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ ลมบ่ทันมาครับ ใกล้จะมาแล้ว นี่ครับ ให้ FC รีบแคปหน้าจอนำกันเลยครับ ก่อนลมสิมาแฮง เลยสิเสียบรรยากาศจักหน่อยครับผม นี่แหละครับ มื้ออื่นผมก็สิไปถ่ายวิวอยู่นาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆ ก็สิพาไปส่องเบิ่งอุโมงค์ป่าไผ่คือเก่าล่ะครับ ขึ้นไปทางนาน้องพี วิวดีๆ อยากพาออนำโชคไปนำ แต่ว่ากะเฝ้าลูกอยู่เฮือนเนาะครับ ไปบ่ได้ คาเอาลูก นี่แหละครับ กลับไปนี่อู๋นำชัยก็สิอาบน้ำ พาออมนำโชค อาคินน้อยนอนครับผม นี่แหละครับ หน้าหนาวแล้ว ยามมื้อแลงบ่อาบครับผม เด็กน้อยครับ แต่กี้อาบดูอยู่ ย้านเป็นไข้ครับ เช็ดตัวเอา เอาทิชชู่เปียกเช็ดเอา แต่ว่ายามมื้อเช้าจั่งใดก็ต้องอาบครับ มันบ่อาบปานใด อาบสวยๆ เอา นี่แหละครับ เอา ลองเบิ่งครับ เลขดับสองสำนักนี้ ต้องมีให้เห็นตัวหนึ่ง นี่แหละครับ ถ้าได้เห็นแนวทางตัวเลขนำกันแล้วเนาะครับท่านผู้ชม เป็นจั่งใดกันแน่ครับ ถ้ามักกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ อยากเอา หรือว่าแนวทางตัวเลข FC ทางช่องเฮ็ดเลขสูตรเลขเด่นมาอยู่แล้ว แล้วมันตรงกับเลขเพิ่น หรือว่ามักเลขของเพิ่นอยู่แล้วในนี่ตัวหนึ่ง เอาไปจับคู่ได้พร้อมเด้อครับ แต่ว่าบ่แนะนำให้เอาไปเป็นคู่ เพราะว่าเลขบ่มานำกัน เพิ่นเอาอยู่มาหลายงวดแล้วครับ นี่แหละครับ น่าเชื่อถือครับผม พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลี ตามมาหลายงวด กะเอาอยู่หลายงวด นี่แหละครับ วิวธรรมชาติ หนองน้ำ น้ำใช้น้ำอาบไปเรื่อยครับ ลางคนเพิ่นกะมาตักเอาน้ำอยู่หนองยางนี่แหละครับ ไปหดผักหดหญ้าอยู่เฮือนใกล้ๆ กะสะดวกกว่ากัน บ่ได้เปลืองค่าน้ำครับผม นี่แหละครับ ตามคลิปที่ 3 ให้ FC เป็นที่เรียบร้อย พรุ่งนี้ก็ตามเช่นเคยครับ รอวันที่ 1 ธันวา เลขสิออกตัวใด รอลุ้นครับ เอา มาเบิ่งก่อนสิจบคลิปกันไป เลขดับสองสำนักครับผม เลขไม่มาด้วยกัน นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม มาเป็นคู่แพ็คพิเศษ งวดก่อนกับงวดใหม่ งวดก่อนเขาเดินดี นี่แหละครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณเลขดับสองสำนักพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันครับ แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮงครับ เดินทางมาบ้านปีใหม่ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ